สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็คือช่วง beauty bible ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงใหม่นะคะที่รายการของเราเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาแนะนำสาวๆที่อยากจะเริ่มต้นแปลงโฉมตัวเองให้กลายเป็นสาวสวยนะคะ ง่ายๆด้วยการแต่งหน้านั่นเองค่ะ อย่างหนึ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามนะคะว่าทำไมอ่ะการแต่งหน้ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไปหน้าใสๆแบบธรรมชาติไม่ได้เหรอวันนี้เราเลยมีตัวอย่างมาให้ได้ดูกันค่ะว่าความแตกต่างระหว่างการแต่งหน้าแล้วก็ไม่แต่งหน้านั้นมันเป็นยังไงกันบ้างค่ะคนแรกเลยคุณพลอยเชอร์มานต่อไปน้องขวัญอุสามณีเห็นไหมเวลาอยู่โรงเรียนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนมาก็เป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแฟรงค์นี้แอปทักษะออนนะคะเห็นไหมคะว่าเวลาแต่งกับไม่แต่งก็จะแตกต่างกันนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าไม่แต่งไม่สวยนะไม่แต่งก็สวยแต่อีกแบบหนึ่งนะสุดท้าย อันนี้ก็อาจจะชัดเจนนิดนึงนะคะว่าแต่งกับไม่แต่งเพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญของการแต่งหน้าแล้วเราก็มาเริ่มต้นแต่งหน้ากันตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่าค่ะซึ่งสำหรับวันแรกนะคะเปิดโรงอย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะขอเริ่มต้นสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนเลยนะคะและอยากจะเริ่มแต่งหน้าอ่อนๆก่อนโดยสำหรับคนที่คิดว่าควรจะต้องเริ่มต้นแต่งหน้านะคะแนะนำนี่เลยสำหรับน้องๆที่กำลังจะเริ่มต้นเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
เรา freshy เรา freshy ดีที่สุด เราไม่หยุดเราไม่หยุดพักผ่อนเรา freshy เราไม่มีง่วงนอนไอ้เรื่องพักผ่อนมันเรื่องที่
เราเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมันจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเราเริ่มเป็นสาวขึ้นมันก็ต้องเริ่มสวยขึ้นบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ปีหนึ่งกันก่อนเราเน้นที่ความเป็นธรรมชาติแล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นเกียรติมากอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าตั้งแต่ชีวิตที่ทำรายการมาทุกๆรายการไม่เคยมีรายการไหนที่แนนออกมาด้วยหน้าสดขนาดนี้ สดจริงๆคือไม่ได้อะไรเลยสิวสิวขึ้นมาว่ามาสิวมากะเกิดอะไรนี่คือเปิดได้เห็นหมดเลยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ้ยจากหน้าสดเนี่ยถ้าทำให้มันดูดีขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเพื่อความสะดวกแล้วก็ติดกิ๊บไว้ก่อนผมมันจะได้ไม่เกะกะแล้วมันก็จะได้ไม่เลอะเทอะด้วยนะคะแล้วก็ถอดแว่นซะแต่งหน้ามหาวิทยาลัยแต่งหน้าใสๆไปเรียนวันนี้เนี่ยขอไม่ใช้รองพื้นเนาะ BB ก็พอนะคะ BB ก็ หาซื้อได้ทั่วไปแล้วแต่ถนัดคือทาแล้วไม่หนาไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ รอยฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลือก BB ที่เนื้อหนาขึ้นมานิดนึงได้ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราไปซื้อเนี่ยมันก็จะต้องมีเคาน์เตอร์อยู่แล้วใช่ปะก็ไปลอง test เนื้อดูก่อนเวลา test ก็คือเอาเนี่ยแปะที่มืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองทาดู ลองทาดู มันก็จะรู้สึกได้เองแหละว่ามันหนาหรือไม่หนา ซึ่งสำหรับตัวของที่แนนใช้เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณว่ากลางๆ คือไม่หนามาก แล้วก็ไม่บางมาก เพราะว่าคือแนนเป็นคนที่มีกรรมพันธุ์เรื่องของกระ ก็เลยต้องใช้ตัวประมาณนี้เพื่อที่จะปกปิดริ้วรอย ปกปิดพวกรอยกระจางๆของแนนออกตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมีรอยกระเห็นไหม ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ทามันไปปะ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  มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามตำราหรือทฤษฎี ก็อย่าไปซีเรียสกับมัน เพราะว่านี้มันเป็นการแต่งหน้าเพื่อเอาตัวรอด โอเคไหม การแต้มบีบีก็ไม่ยากค่ะ 5 จุด หน้าผาก แก้มซ้าย แก้มขวา คาง จมูก แค่นั้นแหละ เนี่ยแหละ ก็ทาทามันไป สำคัญที่เน้นก็คือระวังจะลอย ทาคอไปด้วย <laughs> นี่คือวิธีการแก้ปัญหาค่ะ นี่ ไม่ให้มันแบบ ลอยมากเมิกอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วคราวนี้จะมองเห็นว่า เนื่องจากอย่างที่นันบอกว่านันเป็นคนมีกระใช่ไหม ทาบีบีอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่แบบเกลี้ยง 100% เอาพวกคอนซีลเลอร์หรือว่าตัวที่ช่วยในการปกปิดมาทา แต่เราไม่ทาทั้งหน้านะ เพราะมันจะหนามาก เราทาเฉพาะที่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยถ้าสมมติอันนี้เหมือนอย่างนั้นเลือกตัวอย่างเป็นเนื้อครีมอันนี้ของ มีคนให้มา <laughs> นี่ก็ทาไปปั๊บ แตะเนื้อครีมแล้วก็ ทัชไปแบบนี้ค่ะ ตบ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 เบาๆ เพราะว่ารองพื้นเนี่ย พวกที่เป็นเนื้อครีมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไปถูมันแรง ไปเน้นย้ำมันแรงๆเนี่ย มันจะหายไปหมดเลย สุดท้ายมันจะหายไปหมดเลย มันก็จะทำให้หน้าตาของเรา ดูสดใสขึ้นได้อีกเยอะเลย นี่แค่นี้เอง ต่อก่อนนะว่าสำหรับเทคนิคอย่างที่ย้ำนะคะ เพราะว่าแนนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยพยายามหาทางออกกับมันมานานมาก คือตบแล้วมันไม่ได้ผลนะ ทำไมตบแล้วมันไม่หาย ก็คือว่าเวลาตบเนี่ย อย่างที่บอกว่าตบแค่เบาๆ ไม่ต้องไปตั้งใจทำให้มันเนียนมากสำหรับตรงบริเวณนี้ เพราะว่าถ้ายิ่งเราตบแรงมันก็จะยิ่งเห็นรอยสิวชัด แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแปะไปทั้งก้อนเลยนะนะปึ๊กปึ๊ก พอเวลาเราทาแป้งปุ๊บเนี่ย มันจะร่อนเป็นขอบข้างๆ มันจะร่อนแยกชั้นกับเนื้อเราเลย มันก็จะเห็นว่าโอ๊ยมันด่างเป็นดวงอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาคือยังไง เวลาเราทาให้เกินขอบนิดนึง เสร็จแล้วเราเอานิ้วเราเนี่ยเกลี่ยตรงช่วงข้าง เนี่ย ตรงช่วงรอยต่อระหว่างตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดใช่ไหม กับเนื้อเรา ให้มันกลืนกัน เขาแค่แป้งฝุ่นก็พอนะคะ จริงๆแล้วว่าถ้าสมมุติว่าน้องเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้วเนี่ย ใช้แค่แป้งกระป๋องอะแป้งอะไรที่น้องทาตัวแค่นั้นก็ได้แล้ว แต่คือปัญหามันจะมีตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าน้องเป็นคนผิวออกสองสีเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ย พอเริ่มผิวสองสีปุ๊บพอเราทาแป้งแล้วนะแป้งมันจะขาวไป คราวนี้เวลาปัดจริงๆแป้งฝุ่นก็ใช้พัฟที่เป็นพัฟของแป้งฝุ่นก็ได้ที่มันพัฟใหญ่ๆพองๆ หรือว่าไม่งั้นเนี่ยเราใช้แปรงก็ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันติดแน่นหน้ามากจนเกินไป ก็ปัดไปเลยปาบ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  ทามันไปสำหรับแปรงเนี่ยนะคะแนนว่าเหมือนอย่างถ้าสมมติเป็นลักษณะแปรงปัดเนี่ย3ไซส์ก็พอ นี่ 1 2 3 แค่นี้หากินได้ทั้งชีวิต3ไซส์นี้เผื่อต้องใช้เพราะเดี๋ยวต้องใช้แน่นอนอ่ะอันนี้ก็มาต่อปัดต่อปึ๊บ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 ถามว่าปัดแก้ปัดหน้าเนี่ยปัดแค่ไหนต้องเน้นแค่ไหนนะคะปัดจนจะมีความรู้สึกว่าหน้าเราไม่มันแค่นั้นแหละเพราะว่าปกติเวลาทาครีมหน้ามันจะเป็นเมือกเมือกไงใช่ปะหน้ามันจะแบบเหนียวเหนียวมันๆเราก็ปัดจนเรารู้สึกว่าแป้งมันทั่วหน้าละหน้าเราไม่มันละอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนของการเตรียมพื้นหน้าเราเห็นไหมคะว่าตอนนี้จากศพก็เริ่มกลายเป็นคนมากขึ้นแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาใส่สีสันกันเพิ่มขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นสำหรับน้องปีหนึ่ง freshy ไม่ต้องเน้นอะไรมากไม่ต้องอะไรเลยลองแค่นี้แหละใกล้เสร็จแล้วจะบอกคิ้วน้อยจริงๆแนะนำให้ปัดได้บางๆ อายแชโดว์นี่แหละ กับ ดินสอปัด ฟึ้งเห็นไหม อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโค้งๆใช่ไหมสำหรับปัดตาแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวตัดเลย เราเลือกสีที่มันเป็นโทนน้ำตาลเนี่ยแหละ ซึ่งจะน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนก็ดูจากสีผมเราให้มันเข้มกว่าสีผมเรานิดนึง น้องเป็นคนผมดำก็พี่ว่าน้ำตาลประมาณ น้ำตาลอมแดงประมาณนี้สีนี้สีนี้ได้สีนี้ดีกว่าสีนี้อ่อนๆประมาณนี้นะคะก็จิ้มไปปั๊บเวลาปัดเนี่ยของน้องปีหนึ่งพี่ว่าไม่ต้องตั้งใจตัดเส้นตัดขอบอะไรมากเดี๋ยวมันจะดูแบบเกินวัยไปนิดนึงก็แค่ปัดให้รู้ว่า ให้คิ้วเราไม่บางแค่นั้นแหละสีเดียวพอไม่ต้องตัดเส้นตัดอะไรมากเสร็จปัดคิ้วเสร็จละก็ดัดขนตาหน่อยใสๆพอดูแบบว่า มีความน่าค้นหาตอนเริ่มดัดเนี่ยพยายามเอาเข้าให้ชิดโคนไว้ ชิดโคนเข้าไว้แต่ว่ากดเบาๆก่อน เริ่มจากกดเบาๆเฮ้ยเจ็บไหมวะเจ็บไหมถ้ามันไม่เจ็บเอ้ยไม่โดนละจิ้มเข้าไปเลยกดเข้าไปเลยเน้นเข้าไปเลยปื๊ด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  โคนนี่เน้นให้หนักเลย เพราะจะงอนไม่งอนเนี่ยอยู่ที่โคนเห็นไหมแค่โคนปุ๊บเด้งเลยแต่ถ้าเราดัดแต่โคนอย่างเดียวมันจะหัก มันจะดูขนตาหักเราต้องไล่มาตรงกลาง แล้วก็ไล่ไปปลายนี่แค่นี้โคนกลางปลาย อ่ะโอเค ริงแล้วนะ แนะนำว่าให้เลือกมาสคาร่าแบบกันน้ำแต่ว่าปีหนึ่งไม่ต้องปัดเยอะปัดแค่พอว่าให้มัน เคลือบไว้ไม่ให้มันร่วงแค่นั้นพอ ก็ปัดไป ปั๊บปั๊บแค่นี้แหละไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นอย่าให้แบบเยอะจนแบบว่าติดเป็นแผล เอาแค่แบบว่าพอดูมีอะไรแค่นั้น เวลาปัดมาสคาร่านะคะ มันก็จะมีสูตรขั้นเทพหลายอย่างแต่ว่าสำหรับเริ่มต้นก็ปัดขึ้นไปธรรมดาเนี่ยแหละ เน้นว่า ขยี้ตรงโคนหนักๆ เวลาปัดมาสคาร่าเนี่ยอย่าไปเน้นหนักตรงปลายมาก ถ้าโคนไม่แน่น เพราะถ้าโคนไม่แน่นแล้วไปเน้นแน่นที่ปลายเนี่ย พอปลายมันหนักปุ๊บมันก็จะกดขนตาร่วงลงมาอีก มันก็จะไม่งอน ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วสำหรับน้องปีหนึ่ง ปัด แก้มนิดนึง ถ้าน้องเป็นคนผิวขาวนะคะ เลือกสีชมพูไปเลย เบาๆ ชมพูแบบไม่ต้องตั้งใจชมพูมากอะชมพูแค่เนี้ยพอ ชมพูอ่อนๆ ยิ้ม เวลาปัด ถามว่าปัดยังไง ง่ายมาก ไม่ต้องใช้สารอะไรเลย ยิ้มค่ะ พอยิ้มปุ๊บเห็นลาย นี่ จะมีลูกส้มขึ้นมาตรงนี้ ก็ปัดมันไปตรงนี้เนี่ยแหละ แค่เนี้ย แค่นี้พอให้มันกระจายกระจาย เสร็จแล้ว แล้วก็ ทาปาก ปากนี่ไม่ต้องอะไรเลยนะ น้องปีหนึ่ง กอสสีขาวไปเลยค่ะ ลิปมันอะไรก็ได้ เอาที่น้องถนัดอะทาไปเหอะ แค่ว่าไม่ให้ปากมันแห้ง เพราะว่าอากาศบ้านเราบางทีหนาวๆร้อนๆ ปากก็แห้ง กินน้ำน้อย ทาไป ให้มันแห้ง แค่นี้พอ เสร็จแล้วค่ะ ปีหนึ่งใสๆ แต่งหน้าใสๆรับปีหนึ่งกันไปแล้ว มาถึงตอนนี้ค่ะ ผ่านไป1ปีนะคะ เริ่มเป็นรุ่นพี่ เริ่มต้อง เล็งหนุ่มบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มความ คมคายของดวงตาให้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าปี2เนี่ยยังไม่อยากให้เน้นหนัก ยังไม่อยากให้ฟาดสีนะคะ อยากให้เริ่มจากลงสีขาว หรือสีออกเบสเป็นสีครีมก็พอนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มจิ้มกันเลย ก็ไม่ต้องอะไรเลยอะค่ะ หามาค่ะ สีขาว ถ้าแบบอยากสดใสดูเด่นนิดนึงก็เอาแบบมีวิ้งนิดนึงก็ได้ นี่แต้มลงไปเลยที่หัวตาแบบนี้ ช่วงที่เราจะเน้นหนักเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเปลือกตาล่าง ซึ่งมันจะเป็นส่วนที่มันเป็นรอยพับของตาเห็นไหมหลับตาปุ๊บลืมตาปุ๊บอย่างเงี้ย จะเป็นช่วงตรงรอยพับของตา เราก็จะทามันไป มันก็จะดูแบบ ดูมีอะไรขึ้นนิดนึงเห็นไหมคะ เราจะต้องเพิ่มความ คมคายของดวงตาให้มากขึ้นค่ะ ด้วยการใช้ อายไลเนอร์นี่เอง วิธีการกรีดก็คือสำหรับคนที่เริ่มใช้แบบน้ำใช่ไหมคะ เวลากรีดเนี่ยให้เรามองต่ำๆ มองต่ำๆเล็งกระจกให้ดีๆ ในจังหวะที่แบบเราโอเคอะเล็งให้มันอยู่ประมาณล่างๆนิดนึง เสร็จแล้วปุ๊บพอเล็งได้จังหวะปุ๊บ กรีดลงไปค่ะ ค่อยๆ พยายามเขียนให้ชิด ขอบตามากที่สุด แล้วก็อาจจะตามเทรนด์ค่ะ เกาหลีตวัดหางได้นิดนึงเบาๆ วิธีการตวัดหางเป็นสิ่งที่น้องๆหลายๆคนทำผิดกันมาตลอด เวลาตวัดเนี่ยให้มันขึ้นสูงนิดนึง วัดยังไง วัดก็คือว่าดูว่าหางตาล่างของเราเนี่ย ตาล่างของเราเนี่ยมันสุดตรงไหน มันสุดตรงไหน แล้วเราลากเส้นต่อขึ้นไป เล็งจุดไว้ก่อน แล้วค่อยตวัดขึ้น ไม่ต้องตั้งใจตวัดมาก เพราะว่าปี2ไม่ต้องหางยาวอะไรมากมาย แค่นี้พอ เห็นไหมคะ ก็จะเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าสองข้าง ข้างนี้ก็จะคมกว่าข้างนี้เยอะเห็นไหม แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับปี2 ถ้าอยากจะมีกิมมิคมากขึ้นก็คืออาจจะเติมไฮไลท์นิดนึงนะคะ ไฮไลท์สีขาวๆเนี่ยแหละ ตัดตรงช่วงตาข้างล่าง ให้มันวิ้งเท่ากับข้างบน เติมหัวตา เติมหัวตานะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือว่า มันจะมีเนี่ยอัน liquid ตัวนี้ดีมากเลยใช้ได้ทั้งสองด้านเลย อันนี้เอาไว้เติมหัวตามันจะเป็นแท่งเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแท่งขาวๆเงี้ยค่ะ เอาไว้สำหรับเติมหัวตาข้างล่าง มันจะช่วยให้ตาเราดูแบ๊วขึ้น ปัดแก้มเติมรายละเอียดนิดหน่อย เพิ่มสีได้มากขึ้นนิดนึงสำหรับปี2 ปากก็สีนูนๆเหมือนเดิม แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับปี2เอาละค่ะ ปี1ใสๆพัฒนาเป็นปี2ที่เริ่มคมคายขึ้น มาคราวนี้ค่ะ ขอรวบเป็นปี3ปี4ไว้เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะ เพราะว่าถือว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วนะคะ เริ่มเป็นรุ่นพี่ที่เตรียมจะจบแล้วนะคะ ก็คือจากของเดิมใช่ไหมคะ เรามีคิ้ว เราก็จะเพิ่มคิ้วให้เป็นสันคมมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะคะ โดยการที่ ก็จะเติมสี น้ำตาลจากเดิมคือน้ำตาลอ่อนนะคะ เราจะเอาน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่ง สมมุติว่าเราแบ่งคิ้วเป็น 1 2 3 4 5 เราจะทาช่วง 2 3 4 นะ เสร็จแล้วอีตรง 1 กับ 5 ที่เราเว้นไว้เนี่ยทำไง ก็คือเลือกใช้สีอ่อนนะคะ สีส้มปัดแก้มมาเลยเนี่ย อ่ะแค่นี้สีส้มปัดแก้มเห็นไหมคะ เอามาใช้เลย ปัดหัวมันไป ลากยาวไปอีกทีนึง ให้สีอ่ะมันกลืนกัน ไม่เว้นช่วง นี้นะคะ แล้วก็ช่วงตาจากเดิมที่เราทาเป็นสีขาวไปใช่ไหมคะ อาจจะเริ่มใส่สีขึ้นมาได้นิดนึง สมมุติว่าอยากจะเริ่มต้นจากสีชมพู สมมุตินะ สมมุติที่บ้านเชื่อว่าทุกคนคงมีอยู่แล้วอายแชโดว์สีออกชมพูอย่างเงี้ย ก็จิ้มมันไปเลยป๊าบ ทามันไป จากก่อนหน้านี้ที่เราทาพื้นเป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเป็นปี3ปี4ก็ทาไปก่อน ทาสีขาวไปก่อนเหมือนเดิม แล้วก็เติมสีชมพูเข้าไป เติมก็เติมช่วงชั้นตาข้างล่างนะคะ ถ้าเราอยากจะเน้น ให้สีมันดูคมขึ้นอีกนิดนึงใช่ไหมคะ ใช้แปรงหัวเล็กค่ะ แปรงหัวเล็ก จิ้มสีเดิมเนี่ยแหละ หรืออาจจะเอาสีที่เข้มขึ้นก็ได้ สมมุติว่าเราอยากได้สีออกอมม่วง ก็จิ้มสีม่วงไป แล้วก็ ทาช่วงล่างนิดนึงค่ะ แล้วก็พอเขียนสีตาบนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตาเริ่มมีสีมากขึ้นแล้ว ข้างล่างก็เติมความคมให้กับหางตาให้กับใต้ตานิดนึงนะคะ ก็ใช้ดินสอค่ะ เขียนดินสอเขียนขอบตานะคะ เวลาเขียนก็คือ ก็มองไปที่กระจกนะคะ แล้วก็อาจจะดึงมานิดนึงช่วยนะคะ จะได้ไม่อันตรายมาก แล้วก็ค่อยๆเขียนไป สำหรับปี3ปี4เนี่ย เวลากรีดไม่ต้องเขียนเต็มตานะคะ เหมือนบางคนดูสมัยคุณแม่เราทาเต็มตาเลยไม่ต้องค่ะ เอาแค่ประมาณ3ใน4นะคะ เว้นช่วงหัวตาที่เราทาขาวๆไว้ อาจจะปัดขนตาย้ำอีกนิดนึงได้ ปัดขนตาบนขนตาล่างนะคะ ปัดขนตาล่างก่อนก็ดึงมาแล้วก็ทาปัดไป เสร็จแล้วเราก็ ปัดแก้มอีกนิดนึง ปี3ปี4เนี่ยเทรนด์สีชมพู แจ๋วแจ๋วเนี่ยมันอาจจะดูเด็กไป เราเพิ่มสีส้มขึ้นมานิดนึงค่ะ จากตอนแรกเนี่ยเราปัดสีชมพูมานี้ใช่ไหมย้ำสีส้มช่วงข้างตรงนี้ แล้วก็ไล่ให้มันผสมกัน แค่นี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเติมสีปากขึ้นได้นิดนึง เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ก็อาจจะมีสีสันมากขึ้นจากสีใสปกติใช่ไหมคะ ก็เลือกใช้เป็นพวกสีชมพูอ่อน ชมพู อมส้มเบาๆ ไม่ต้องตั้งใจจะแดงจัดเป็นเด่นจันมากเกินไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับรุ่นพี่นะคะ ปี3แล้วก็ปี4ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเบาๆนะคะสำหรับการเริ่มต้นแต่งหน้าน้องๆหลังจากนี้นะคะจะไปมหาวิทยาลัยนะเชื่อว่าต้องเดินไปแล้วก็ต้องมีคนเหลียวมองแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าเราเริ่มสวยขึ้นแล้ว แต่ว่าสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่จบและกำลังจะเข้าสู่ชีวิตการทำงานนะคะ ต้องเริ่มแต่งหน้าอย่างเป็นจริงเป็นจังเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาสอนเทคนิคการแต่งหน้าสำหรับไปทำงานกันค่ะ ซึ่งมันก็จะเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะสวยโดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันก็แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ